หกสิบแปดปีนะฮะมาติด
ตอนนี้ก็ได้หนังสือ
จะหลอสอนสัตว์สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจะไปซื้อลำไยน้องโลกด้วยนะครับ
คุก นี่นะฮะแล้วดูโอ้โหยังเหน็บปืนอยู่เลยโดยเบื้องต้นครับผู้ชมฮะหลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ทางทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเราได้ลงไปในพื้นที่เนี่ยนะฮะเพื่อที่จะติดตามข้อเท็จจริงดังกล่าว
วันนี้ช่องช่างจ่อยเรียวๆนี้อาจจะมารีวิวสมุดรามเกียรติ์
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาเรียกกันว่าหมู่สามซอยศรีราชาปาร์คเนี่ยนะฮะหลังตลาดวรกิจเก้ากิโล
ตอนอวสานทศกัณฐ์นะครับ บทสุดท้ายของชะตากรรมพญายักษ์
จุดที่มีการยิงกันวันนี้ทันทีที่เราเดินทางไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมฮะยังเห็นคราบเลือดอยู่เลย
ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วรับ
เบื้องต้นเนี่ยนะครับเราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับแม่
มาดูกันนะ
ของคุณวิ
ว่ามันเป็นยังไง
ของคุณอิทธิชัย ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะโดยคุณแม่เนี่ยเปิดใจกับทางอมรินทร์ทีวีบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเอาจริง
เป็นอย่างนี้นะครับ รามเกียรติ์ บท อวสานทศกัณฐ์บทสุดท้ายแห่งชะตากรรมของพญายักษ์
ตัวของคู่กรณีเนี่ยก็คือทางด้านลุงวิเชียรคือจริงๆมันมีอุปสรรคอยู่แต่ปมทั้งหมดเนี่ยถามว่าทำไมมันต้องมายิงกันอย่างโหดเหี้ยม
ปกหลังมันจะมีรูป ช้างเอราวัณของ พระ อินทร์นะครับ
มันมีปมก็คือเรื่องราวของการขับรถ
อันนี้ก็จะเป็นหนุมาน
ให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะ
กำลังทำถล่ม
การขับรถเนี่ยของเขาเนี่ยคือมันขับยังไงฝ้าย
กรุงลงกา อันนี้จะเป็น พญาครุฑ
คือคุณวิเชียรที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะคะคนมือปืนน่ะเป็นคนที่ขับรถเร็วแล้วอิทธิชัยคนตายเตือนมาตลอดเรื่องทะเลาะกันเพราะถนนซอยในหมู่บ้านมันแคบนิดเดียวแล้วสองคนนี้ขับรถส่งของทั้งคู่คุณวิเชียรเป็นพ่อค้ากุ้ง
และพญานาค และนี้ก็คือ รูปตอนที่ หน้าแรก ของบท เอ่อ พระลักษณ์สอนนาคบาทนะครับ เราจะมาดูกันนะว่ามันจะมีบทอะไรกันมั่ง
คุณอิทธิชัยเป็นพนักงานส่งพัสดุเพราะฉะนั้นสองคนนี้เขาจะมีปัญหาเรื่องขับรถตลอด
ลง ลง ลง
แล้วบังเอิญว่าบ้านดัน
นี่ครับ
ตัวสร้างเอราวัณมันเป็นช้างนะ
หลังชนกันอีกคุณผู้ชมฮะ คือถ้าดูจากลักษณะบ้านเนี่ยนะแล้วก็ไม่ถูกกันอีกคุณแม่เนี่ยเล่าให้เราฟังเลยเนี่ยนะฮะบอกว่าในคลิปถ้าคุณผู้ชมเห็นแม่อยู่ด้วยคุณแม่คือ
มันต้องสน
นี่ครับเราจะเปิดไปเลย
คุณป้าที่อยู่ในคลิปเดี๋ยวจะตัดไปที่คลิปนะฮะ
ที่คุณพ่อเสื้อขาวพอคุณอิทธิชัยเดินมาคุณแม่ก็เลยวิ่งออก
เออ เลย เลยนะครับทุกคนนะ
คุณป้าท่านนี้
เหมือนใส่กางเกงสีขาวนี่นะฮะ
มันอยู่ข้างหลังความเดิมตอนที่แล้วจากรามเกียรติ์
โดยทางด้านของคุณป้าเองเนี่ยวันนี้เล่าให้เราฟังเลยนะบอกว่าเอาจริงอย่ามาอ้างนะสำหรับมือปืนลุงวิเชียรวัยหกสิบแปดจะมาบอกป้องกันตัวเป็นไปไม่ได้เพราะถ้าดูจากในกล้องนี่คือหลักฐานว่าคุณยิงสองนัดคุณ
นี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนะ นี่มันจะมีเออประมาณ หน้าที่แปดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ
ฆ่าลูกชายฉันก็คืออิทธิชัย
ผมอ่านให้ฟังมันมีอะไรมั่ง
แม่มองว่ายังไง ก็ต้องมีความยุติธรรมในโลกนี้
สาร สารบัญนะครับ
ยังไงก็ต้องมีความยุติธรรม
ศึกอินทรชิต
คนที่ คนที่ทำกินเลี้ยงพ่อแม่ยังไงก็คงไม่ตายฟรีหรอกคือคิดแค่นั้น
สาอะไรนะ
สารพัด
เอาเป็นว่าน้องคิดดูคนที่อยู่
สาอะไร
สารพัด
ขออภัยนะครับมันอ่านว่าสารบัญ
ไม่เคยมีปัญหากับใคร
เดี๋ยว
ค่ะเราไม่ใช่เป็นคนไอ้นี่เรา
มาอ่านกันเลย ศึกอินทรชิตบทอันนี้ครับเป็นศึก
ไม่ไม่อยากสนใจหรอกคือถ้าเขามาทำลูกแม่แม่ก็เสียใจ
บทแรกๆมันชื่อว่าศึกอินทรชิต
เราไม่ได้คิดว่าอะไร
มังกรกันรบขัดตาทัพ
ร้ายๆจะเกิดขึ้นอย่างนี้ เสียใจมากโกรธมากว่าทำไมถึงทำกันได้อย่างนี้
ศึกแสงอาทิตย์ พระลักษณ์ต้องสอนนาคบาท
แล้วยิ่งถ้าดูคลิปนะเขาก็พูด โอ้โห ไหนมึงบอกไหน
อินทรชิต
นาคราชเลยนะ
ไหนมึงบอกว่ามึงป้องกันตัวมึงมา
หน้าเขาได้
ชุบ
ยิงเขาถึงหน้าบ้านแล้ว
แต่ว่า
สอน
ก็นั่งกินข้าว
เอ่
แล้วมึงเดินเดิน
อ
โอ้
มาเพื่อที่จะยิงเขา
ไม่ใช่นาคบาท
พอใจพอจังหวะที่คุณวิเชียรขับรถผ่านไป
อ่า พระลักษณ์ต้องสอนนาคบาทต่อนะครับแล้วก็
ก็ต้องยอมรับแหละ มีการตามไปแล้ว
นาคบาทนะ
อินทรชิต
กัน
อิทธิชัยตามตูดลุง
ชุบ
ตามตูดใช่ค่ะ
วิเชียรแล้วไปด่าลุงวิเชียร
สอน พรหมศาสตร์
ไปด่าเรื่องของการขับรถเร็ว ก่อนเหตุการณ์หลังจากนั้นตามมาก็คือต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้านแล้วคุณวิเชียรไปเอาปืนมาหน้าบ้านคุณอิทธิชัย
ต่อไป สังหารสีดา อินทรชิต สิ้นชีพ
คือเขาแค้นอิทธิชัยขับรถด่าเขาแต่ลุงก็แสบเหมือนกันเพราะลุงขับรถเร็วลุงก็เลยไปยืนเรียกอิทธิชัยหน้าบ้านเหมือนทะเลาะกับพ่อของคุณอิทธิชัยอิทธิชัยก็เลยออกมาเนี่ยเห็นไหมฮะ
ทศกัณฐ์ออกศึก ศึกมูลพัฒน์ ทศกัณฐ์ออกศึกครั้งที่สอง ท้าวสัต สตลุง และ ตรีเมฆ
หลังจากนั้นลุงวิเชียร
ศึกท้าวสัทธาศูนย์
ตบเลยฮะสองนัดคุณผู้ชมฮะ
และ
โหดร้ายมาก
วิ
แก่แล้วก็ยังดุเนี่ยนะฮะล่าสุดในวันนี้เราได้คุยกับทางด้านของญาติอีกคนหนึ่งคือน้องชายขอีงคุณอิทธิชัยนะฮะชื่อว่าอิทธิเดชคุณอิทธิเดชเนี่ยเล่าให้เราฟังเลยนะฮะบอกว่าลุงแกขับรถเร็วมาก
รุณจำบัง ท้าวมาร วรา วราชว่า
เคยเตือนแล้วแต่เอาจริงเนี่ยลุงก็ไม่น่าจะทำกันขนาดนี้ต่อให้คนตายจะต่อว่าลุงแต่ขนาดนี้มันเกินเหตุเกินไปที่สำคัญตัวลุงเองอย่าบอกว่าไม่จงใจฆ่าเพราะจากในคลิปลุงมาถึงลุงเตรียมปืนมาเรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยอยากให้สื่อช่วยเหลือหน่อยช่วยตีแผ่
ความ อ่านยากมากเลยนะฮะ บูชาหอก เอ่อ หอก กบิลพัส ศึก ศึกทัพ ศูนย์
เพื่อให้คุณอิทธิชัยคนตายได้รับความเป็นธรรมเพราะลุงเจตนาฆ่าชัดเจน
มนโท ลุงน้ำทิพย์ กองทัพปีศาจ
ถึงที่สุดนะครับ เพิ่งเกิดเหตุเลยครับไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนนะครับ
ทศกัณฐ์หัวขาด
เพราะว่าเพราะว่าคน
หนุมานลวงเอากล่องดวงใจ
คนที่อยู่หลังบ้านเขาก็รู้จักกับพ่อก็รู้จักกันมายี่สิบกว่าปีแล้ว
อวส อวสานทศกัณฐ์มนโทร่ำไห้
บ้านใกล้เรือนเคียงกันก็ไม่ไม่คิดนะครับ
อาลัยทศกัณฐ์
แม้กระทั่งวันที่เกิดเหตุอะ
เรามาถึงบทส่งท้าย
ถามว่าคิดไหมว่าเขาจะเอาปืนมาก็ไม่มีใครคิดอะ
บท บทส่งเอ้สุดท้ายเออส่งท้ายเลยครับใน
ที่บ้านไม่มีใครคิดอะ ถ้ารู้ว่าปืนมาแล้วจะจะยืนไปยืนคุยอย่างนั้นนะครับ
สมุดเล่มนี้
ผมมองดูแล้วเรื่องมัน
สีดาลุยไฟนะครับ
เรื่องมันไม่ใช่เรื่องเลยครับ
หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง
แค่เรื่องขับรถเร็วแล้วเตือนกันแค่นี้
พระ พระรามกับ
ก็
กับ
กังวลไหมก็กังวลนะครับ
กับ กับกับ
แต่ก็
กับมาภูมินะครับ
วอนสื่อแล้วกันให้ให้ช่วยตีแผ่
ถ้าเกิดพิษขอ
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันนะฮะวันนี้เราไปดูรถลุงวิเชียรหน่อยนะฮะแก่แล้วซิ่งเหลือเกินเนี่ยนะฮะแล้วก็ซ่าด้วยเพราะยิงคนตายเนี่ยนะฮะรถของคุณวิเชียรเนี่ยเอาจริงเนี่ยนะก็เป็นรถโตโยต้าวีโก้เนี่ยนะฮะและที่บอกว่าขับเร็วเพราะมีการเห็นบอกว่ามีลักษณะแต่งเพิ่มเติมด้วยนี่โดยล่าสุดเองเนี่ยนะฮะเราได้มีโอักาสคุยกับครอบครัวผู้ต้องหาเป็นลูกสะใภ้ชื่อว่าคุณเอเพราะเมื่อคืนนี้ทางฝั่งครอบครัวผู้ต้องหาเหมือนกับวิงวอนขอให้ลุงวิเชียรเนี่ยมอบตัวเนี่ยนะฮะล่าสุดคุณเอเปิดเผยกับเราด้วยนะฮะบอกว่าเอาจริงคือไม่รู้ว่าปมเนี่ยทะเลาะกันนานขนาดไหนแต่ที่รู้คือลุงวิเชียรเดินไปที่บ้านคุณอิทธิชัย
อภัย บทส่งท้ายโอ้ย แล้วเราจะมาดูกันนะ ว่าบทส่งท้ายมันเป็นยังไง อันนี้ก็เป็น สีดาลุยไฟนะคร บนี่ สีเอ๊ะสีดาลุยไฟ อันนี้ก็คือเอ่อ พระรามกับ มาภูมินะครับ อันนี้ก็เป็น รูปคนที่วาดนะครับ ก็ ถามหน่อยว่าสวยไหมก็
แล้วก็ถามลูกสะใภ้บอกรู้ไหมว่าตัวลุงวิเชียรมีปืนหรือไม่เขาไม่รู้นะฮะ
สวยอยู่นะฮะ อันนี้ก็เป็นเออ บทส่งท้ายเรื่องราวภาคหลังจนสิ้น
แต่เข้าใจว่าลุงวิเชียรโมโหเพราะโดนด่าเพราะคนตายขับรถมาแล้วก็ด่านิสัยเนี่ยเอาจริงของลุงวิเชียรนิสัยดีแกไม่มีปัญหากับใครแกเป็นพ่อค้าแกก็เลยโผงผางเนี่ยนะฮะ
ยุคพระราม ยาวมากเลยนะ อันนี้ก็เป็นแบบ ภาพวาดอันนี้เป็นภาพวาดนะฮะ มันเป็นเส้นลากก่อนนะฮะแล้วค่อยมาลงสี
เอาจริงถามว่าในความรู้สึกของครอบครัวก็ไม่อยากให้คุณวิเชียรต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้แต่ในความจริงก็ต้องยอมรับและครอบครัวเราไม่มีเงินนะฮะจะประกันลุงลองฟังเสียงลูกสะใภ้ลุงแกหน่อยฮะ
แล้วเรามาดูกันนะว่า ถ้าเกิดลงสีแล้วมันจะสวยขนาดไหน
รถแล้วหนูก็นึกว่าเขาคุยกันปกติผัวเมียเขาก็ว่าคุยกันเสียงดังอยู่แล้วแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องทะเลาะกัน
โอ้โห นี่ไง การลงสี สวยมาก
แล้วก็เราก็ไม่รู้ทะเลาะอะไกันเนาะก็จับใจความแค่พอเราอยู่ในบ้านเราซักผ้าเราอะไรอยู่พอออกมาก็เห็นป้าก็เดินออกไปแล้ว
สวยมากเลยนะฮะ
เราเราก็ไม่ได้ตามไป เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนี้ไงเพราะปกติแกก็ไม่ใช่คนแบบนี้
เดียวกันภรรยาของลุงนะฮะเขาได้ไปเยี่ยมถึงห้องขังใช่ไหมป้าง
อันนี้คือเออ
ใช่ค่ะคุณกิมเฮงเมื่อเช้านี้นะคะแล้วก็เดินออกมาให้สัมภาษณ์กับเราปรากฏว่าลุงวิเชียรเนี่ยหลังจากที่ไปยิงคนตายเมียบอกว่าได้คุยกันแล้วเขาก็ปกติอารมณ์ยังดีอยู่หัวเราะร่าเริง
อันนี้เป็นนางสีดานะฮะ อ้าว จบบริบูรณ์เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ มันมีแอป ตัวหนึ่งฮะ ถ้าเกิดเราเอาสมุดเล่ม
ไม่ได้มีความเครียดอะไรเบื้องต้นเรื่องของการประ
หนวกหู
ถ้าเกิดเราเอาสมุดเล่มเนี้ย
กันตอนนี้ครอบครัวยังคุยกันอยู่เพราะเป็นแค่พ่อค้าแม่ค้าไม่รู้จะหาเงินมาได้หรือเปล่าค่ะ
ไปสแกน เราโหลดแอปนี้มาแล้วใช่ไหมนั่นแหละสามารถจะทำกิจกรรมได้ครับทุกคนเพราะมันจะมีชีวิต
กันสนุกเลยในนั้น
เออ นะ
ไม่เครียดไม่เครียด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไม่ได้พูดอะไร